หน้าหนาวปีนี้มองหาของขวัญดีๆ ให้คนที่คุณรักอยู่หรือเปล่า นี่เลย ผ้าห่มขนนาโนสุดนุ่ม ที่ทั้งนุ่ม ทั้งอุ่น และใช้งานได้จริงทุกวัน ผืนนี้เป็นผ้าห่มขนนาโนแบบหนานุ่มสองด้าน สัมผัสแล้วบอกเลยว่าฟูมาก ม้วนตัวแล้วอุ่นจนไม่อยากลุกจากเตียงเลย ที่พิเศษคือสกรีนลายได้ตามสั่ง ไม่ว่าจะเป็นลายการ์ตูนน่ารักน่ารัก ลายองค์กร โลโก้ทีม หรือรูปคนในครอบครัว อยากได้แบบไหนบอกเราได้หมด ไม่จำกัดสี ไม่จำกัดลาย จะทำหนึ่งผืนเพื่อเป็นของขวัญ หรือทำจำนวนเยอะสำหรับกิจกรรมองค์กร ก็ทำได้หมด ยิ่งสั่งเยอะ ราคายิ่งถูกลงอีก เรามีกำลังการผลิตมากกว่า หมื่น ผืนต่อวัน มั่นใจได้ว่าได้ของตรงเวลา คุณภาพแบบโรงงานตัวจริง
ราคาเริ่มต้นเพียง ร้อย บาท สนใจสั่งผลิตผ้าห่มสกรีนลาย ติดต่อเราได้เลยที่ Touch Printing